เนี่ยเราก็สิอยู่หันพอดี น่ามาลูก เดี๋ยวเข้าไปไหว้ยาย
อ่ะถือไหมคะ
ไป ถือเลยให้ตัวเองถือเหรอจะให้ลูกถือทำไม อืม สวัสดีคุณย่ายังสวัสดีค่ะ
เออเออสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ มาไหว้ปู่ก่อนกราบไหว้ปู่ก่อน
กราบปู่ก่อน
มากราบปู่ก่อน
บอกกล่าวเล่า
มาลูกมา
อืม กราบสามเทีย
มาเยี่ยม เด้อ ต้องสงกรานต์น้ำวงศาเด้อ ที่พอผู้ตั้งวงสาวน้อยเป็นแพง มื้อนี้ลูกเต้า มโนมานาชัยนามวงศาเนี่ยล่ะอยู่บ้านใจจวดพร้อมกับพรเทพดี พรเทพดีพร้อมลูกสาว มื้อนี้ก็ขอนำขันหามา ขอกราบคารวะ คุณ พ่อ
ขอพรมาบอกมากล่าว
ที่ก่อตั้ง สาวน้อยเป็นแพงแล้วสร้างลูกมา ตั้งแต่ ได้จนฮอดปัจจุบันนี้ล่ะมื้อนี้ลูกหลาน มาขอพรขอบารมี มาบอกมากล่าวอีพอคือมื้อนี้ ลูกหลาน ได้ฤกษ์งามยามดี สิขอ ขยายสิขอแยกสาขาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ สืบสานงานก่อ สิสร้างวัฒนธรรมลำเพลินอีก เป็นวงที่สอง มื้อนี้ก็มาขอ บารมีจากพ่อจากแม่ ก็นำกันหามาขอคารวะขอกราบขอไหว้ขอบอกขอกล่าวอีพ่อเด้อขอความเจริญรุ่งเรือง จงเกิดกับลูกกับหลานมื้อนี้ก็ขอ อนุญาตบาดคำลูกหลานที่ตั้งวงหมอลำเพลินอีกวงหนึ่ง อย่าให้ห่วงอย่าให้หาอย่าให้คิดนำหยัง พ่อยกพ่อซอยพ่อสู้ลูกเต้าได้ก็ให้ ซอย
คณะหยังล่ะ
เพื่อ ให้เกิดความสำเร็จ
ได้ไปซื้อคณะ
ชื่อคณะก็คือหมอลำหมอลำเพลินก็คือคณะเพชรลำเพลิน ซึ่งเป็นวงลูกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ อีพ่อก็อย่าห่วงอย่าหาอันใดมื้อนี้ลูกหลานมาบอกมากล่าวพร้อม ครอบครัว ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อขอบารมี
อันใดผิดอันใด นั่นก็ให้พ่ออโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าหันตัว
สิ่งใดที่
ลูกหลานเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดอันใดแนวบ่ดีกะ ให้ความให้กายให้ผ่านไปให้มีแต่สิ่งดีๆตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปกะลูกหลานมาขอขมากะ
อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าเด้
พอสงกรานต์นวงศาอโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าบ่ว่าสิเป็น
อ
ลูกชายบ่ว่าสิเป็นลูกไผ่บ่ว่าสิเป็นหลานทุกคนนั่นล่ะ เขาอยากตั้งวงแต่เจ้าของเขาก็อยากเป็นตัวของตัวเอง ให้เจ้ารับรู้รับทราบเด้อพอสงกรานต์นวงศาก็ได้ตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป
อ่า
ให้เขาร่ำเขารวยเออเขาก็สิสืบสิสานไป
สืบสานงานก่อล่ะพ่อเอ้ยเนาะ
เอ่อ หยังเกาะสิ่งที่มันดีๆสิ่งบ่ดีก็ให้ถิ่มไปซะตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป เจ้าอย่ามาถือโกรธโกรธเคืองเขาให้อโหสิกรรมให้เขาตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปซะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง สา
ให้ลูกให้เต้าเขาเจริญรุ่งเรืองให้เขา ประสบความสำเร็จเฮ็ดให้เขาเฮ็ดได้ให้เขาโด่งเขาดังไปสั่นตัว
ครับ
ก็เป็นลูกเป็นเต้าคือเก่านั่นล่ะเอา ให้รับรู้รับทราบ
วงเพชรลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเก่าละพ่อเด้อ
เฮียนน้ำพอก่อน้ำคู่นั่นล่ะอันใดแนวมันดีก็ให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าซอยลูกซอยเต้าคือเก่านั่นล่ะ
ครับก็ได้เงิน กราบ เนี่ยไม่เป็นไรลูกกราบ
เบียดเพิ่น
เอออ่ะกราบคุณย่า
กราบ สามเทีย
สาธุสาธุสาธุเด้อ มื้อนี้เด้อคุณแม่เด้อ มานพหรือมานาชัย นามวงศาผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่ล่ะ พร้อมพรพิรดีน้องนีน่า พร้อมครอบครัว มื้อนี้ก็ มาขอพรขอบารมีจากคุณแม่ สุภาพนามวงศา ผู้ ให้กำเนิดกับลูกกับเต้า ผู้ก่อตั้งก่อสร้าง วงหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ ลูกหลานก็ได้ฤกษ์งามยามดี มื้อนี้จะมายกขันห้าขอ บูชาคุณพ่อแม่ มื้อนี้ก็มาขอพรขอบารมีจากคุณแม่เพื่อสิไปนำพา สิไปสร้างวงหมอลำเพลินอีกคณะหนึ่งก็คือเพชรลำเพลิน ซึ่งสิได้ขยาย สาขาออกจากสาวน้อยเพชรแพงซึ่งเป็นวงแม่วงลูก นี่ก็คือมาขอความเจริญรุ่งเรืองมาขอบารมีมาบอกมากล่าวคุณแม่ซึ่งเป็นผู้ หัวหน้า ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาซึ่งให้วิชา ให้ความรู้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตกับลูกกับหลาน มื้อนี้กับมื้อโอกาสดีที่ลูกหลานสิ ได้มีโอกาสที่สิไป นำความรู้ นำวิชา นำความสามารถที่ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ ไปก่อไปสร้าง ไปเฮ็ดให้กับคนหลายร้อยหลายพันชีวิตได้มีเงินมีทองได้มีความรู้ความสามารถ ไปเฮ็ดเพื่อสิให้เกิดประโยชน์ ไปเฮ็ดเพื่อสิให้เกิดสมบัติกับบริวารกับครอบครัวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองจากนี้เป็นต้นไปมาขอพรจากคุณแม่สุภาพ แล้วก็อันใดที่ลูกที่หลานได้ละเมิดล่วงเกินบ่ว่าสิเป็นทางกายทางวาจาทางจินะครับ ปฏิบัติก็ขอให้คุณแม่จงอโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าบ่ว่าสิเป็นกับผมและครอบครัว แล้วก็บริวารก็ให้แม่บ่ให้ติดใจขอให้แม่นะครับ ให้อภัยกับลูกกับเต้าให้แม้แต่สิ่งดีๆก็มาขอบุญญาบารมีมาขอพรจากคุณแม่มื้อนี้ครับ
อ้าวผู้ลูกไผ่เว้าอันใดผิดอันใดได้พลาดไปแล้วก็เว้าไปตัวทุกสิ่งอย่างไอ้มันบ่ดีก็เว้าไปเจ้าของก็เว้าเอาตัวแนวมันสิดีอ่ะ
ก็ลูกเต้ามาขอพรแล้วก็มาขอ
โทษขออภัย
ขอโทษขออภัยขอขมาย่าล่ะอะคันลูกเต้าผิดพลาดประการใดก็ให้ย่าให้ว่าใด
อืม อโหสิกรรม
ย่าก็คือเว้ากับผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วเนาะก็คือมื้อนี้ล่ะก็เลยสิมาขอขมาขอพรพร้อมย่าอ่ะให้ให้พรลูกเต้าให้ลูกเต้าเจริญรุ่งเรืองมั่งมีศรีสุขตลอดไป
มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อวันพฤหัสเนาะเป็นสันวันดีก็เป็นวันฟูล่ะลูกเต้ามาขอแม่กะผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายจวดแล้วก็พรเพชรดีนวงศาผู้ผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายนวงศามานะชัยนวงศาแล้วก็น้องนีนานิโนพร้อมทั้งลูกหลานนั่นล่ะเพิ่นก็มาขอขมานำแม่แม่ก็ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าว่าจั่งใดล่ะก็คือลูกก็คือลูกแม่ก็คือแม่เนาะมาขอพรขอสิ่งดีๆจากคุณแม่ขอบารมีจากคุณแม่คำว่าแม่นี่แม่นเชียดแม่นศูนย์แม่นสั่งปานใดก็อภัยลูกคือเก่าให้อภัยลูกเสมอคำว่าลูกก็คือฮักฮักทุกคนบ่ได้คิดว่าเออฮักผู้นั้นน้อยฮักผู้นี้หลาย คุณแม่ก็ดีใจอยู่ดอก ทุกสิ่งอย่างแม่ก็ให้อภัยลูกเต้า สิ่งที่บ่ดีมื้อนี้ก็มาขอขมาแม่ ให้ลูกทั้งสอง อโหสิกรรมให้ลูกทั้งสองทุกสิ่งอย่าง อย่าให้มีกรรมมีเวรต่อกันและกัน ให้ลูกให้เต้า คันว่าสิตั้งวงคันว่าสิสร้างวงก็คือ หนึ่งก็อยากเป็นตัวของตัวเองแม่ก็เข้าใจอยู่ดอก แม่เข้าใจลูกเต้า ก็คืออยากให้ลูกเต้าได้ทุกคน อยากให้ลูกเต้ารวยสุขุสุขคนให้มีอยู่มีกิน กะลูกเต้าก็ว่าอยากไปเฮ็ดไปสร้างอยากไปตั้งเป็นวงแต่เจ้าของ ก็คือ แม่ก็บ่ห้ามดอก อันนี้คุณแม่ก็ดีใจนำลูกนำเต้าที่มีความสามารถคิดอยากได้คิดอยากเฮ็ดอยากเป็นตัวของตัวเอง แม่ก็ อยากให้ลูกเฮ็ด ไปเฮ็ดให้มันได้ไปเฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม แม่ก็ให้ลูกไปสืบสาน ต่อที่ว่า พ่อแม่ได้สร้างมาก่อตั้งมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ประมาณ เอ่อ สามสิบสี่สิบปีเนาะ คุณแม่ก็ สร้างมาแล้วก็ให้ลูกให้เต้าสานต่อก็ว่า เอ่อพี่น้องให้ถือต้องปองดองกัน แต่ว่าอ้ายก็สิบ่ได้เครียดให้น้องน้องก็สิบ่ได้เครียดให้อ้ายดอกแม่ก็บ่ได้เครียดให้ลูกให้เต้าคือบ่บ่ว่าแม่ก็ บ่มีความขุ่นข้องหมองใจกับลูกกับเต้าอิหยังดอกแม่ก็ยินดีกับลูกอยากให้ลูกเนี่ย เอ่อตั้งใจเฮ็ด แม่ก็ ขอให้ลูกตั้งใจเฮ็ดคันอยากเฮ็ด อยากได้อยากดีอยากห่างอยากมีอยากสุขอยากหมานอยากร่ำอยากรวยคือเฮ็ดเอา ให้มันเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป แม่ก็สิขอบุญบารมีจากองค์ปู่ห้าหมัดองค์ปู่นาคา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอีพ่อใหญ่สงกรานต์น้ำวงศานี่เด้อพ่อเอ้ย มาซอยลูกซอยเต้าให้เขาร่ำเขารวยให้เขาไปสร้างไปแปลง ตั้งคณะ เพชรลำเพลินบ่
ครับ
ตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปก็ให้เขาเฮ็ดได้ทำได้ เขาตั้งใจเฮ็ดให้เขาตั้งใจสร้าง ให้เฮ็ดไปแล้วก็ให้มีผู้ฮักผู้หอมให้มีผู้ เอฟ ซี ให้มีผู้มาซอยเหลือเจือจุนให้เขาเอ่อราบรื่น ให้เขาประสบความสำเร็จไปด้วยดีทุกสิ่งอย่าง
มีเงินร้อยล้านพันล้านคือเขาเด้
ให้ลูกให้หลานได้ เอ่อสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เขาได้มีอยู่มีกินให้ลูกให้เต้า
มีอยู่มีกิน
อ่าได้ร้อยล้านพันล้านเด้อตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปให้ประสบความสำเร็จรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
สา
อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าเบิดนั่นเอา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เอา ประสบความสำเร็จ อยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากทุกข์โศกสิ่งอันตรายทั้งปวง โชคดีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเอา
บารมี ไปเป็นบุญบารมีให้ลูกเต้าตลอดไป
ขอให้บุญบารมีซอยลูกซอยเต้าไปเด้อเขาประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ ครับอ้าวมา
เฮ็ดให้มันถึงเอา
ชัยโย
ให้กินบ่บก
ชัยโย ชัยโย
ให้กินบ่บกจกบ่เบิดนั่นล่ะเอา
มาแล้วได้พรจากคุณย่าแล้ว
ให้ได้ร้อยล้านพันล้านอืมไปไปไป
ได้พรจากคุณย่าแล้ว
เฮ็ดเอาทำเอานั่นล่ะสิ่งมันดี พรใดอันเลิศพรใดอันประเสริฐก็ออกจากแปกปากแม่แล้วมันก็สิดีเบิดนั่นล่ะเอาไป สร้างเอาเฮ็ดเอา